ซีรีส์บัญชีออมทรัพย์น่าสนใจนะครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงนะครับตัวบัญชีเงินฝาก KKP FREE 55 UP จากธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับบัญชีที่ใช่ของวัย 55 up นะครับบัญชีเงินฝากปลอดภาษีนะครับสำหรับคนวัยเก๋านะครับวัยเก๋าวัยผู้สูงอายุนะครับที่มีอายุ 55 up ขึ้นไปนะครับแน่นอนแหละว่าถ้าพูดถึงนะครับในส่วนของการฝากเงินเนี่ยคนที่อายุ 55 up เนี่ยเป็นอยู่ในช่วงของวัยที่มีเงินหรือทำเงินมามากจนถึงวัยที่จะเกษียณแล้วนะครับเพราะนั้นเขาจะมีเงินก้อนประมาณหนึ่งเพื่อใช้หลังเกษียณ คุณ จะเอาเงินก้อนนะครับเก็บไว้ที่บ้านก็ ไม่ปลอดภัยนะครับจะเงินก้อนเอาไปลงทุน ก็มีความเสี่ยงสูงอาจจะทำให้เงินต้นของคุณหายไปได้เพราะฉะนั้น บัญชีออมทรัพย์นะครับทั่วๆไปหรือบัญชีฝากประจำปลอดภาษีนะครับตัว KKP FREE 55 UP เนี่ยนะครับมันก็จะตอบโจทย์ สำหรับคนที่มีเงินก้อนนะครับสำหรับใช้ในวัยเกษียณนี่แหละนะครับโดยคุณเอาเงินตัวนี้นะครับมาฝากตัวบัญชีเงินฝากบัญชีเงินฝากนะครับจะให้ดอกเบี้ยคุณนะครับทุกเดือนเป็นรายเดือนเหมือนกับ ให้ เงิน เป็นรายเดือนนะครับกลับมาให้คุณได้ใช้จ่ายนะครับอย่างเช่นถ้าเราฝากจำนวนเงินมากหน่อยนะครับแล้วอัตราดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยได้อัตราดอกเบี้ยสูงนะแบบได้อัตราดอกเบี้ยคือยิ่งฝากมากเนี่ย เวลามันคิดอัตราดอกเบี้ย 1.5% เนี่ยมันก็จะได้ ตัวดอกเบี้ยออกมามากนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนเงินต้นนะ เพราะนั้น เขาก็จะแบ่งให้นะครับแบ่งเงินดอกเบี้ยเนี่ยแหละให้คุณทุกเดือนทุกเดือนเอาเงินดอกเบี้ยนั้นมาใช้นะครับโดยเงินต้นไม่ลดไปไหนนะครับเงินต้นยังคงอยู่เท่าเดิมนะครับซึ่งคุณสมบัติของบัญชีตัวนี้นะครับเป็นสำหรับบุคคลธรรมดาเท่านั้นอายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไปไม่หักภาษีด้วยนะ เริ่มต้นออมนะครับหรือเริ่มต้นฝากเพียง 5,000 บาทเหมาะกับวัยเกษียณนะครับที่เลือกระยะเวลาการฝากได้นะครับให้อัตราดอกเบี้ย 1.5% ฝากขั้นต่ำ 5,000 บาทจ่ายดอกเบี้ยเดือนละ 1 ครั้งนี่คือความพิเศษนะครับจ่ายดอกเบี้ยเดือนละครั้งหนึ่งเพราะนั้น คุณไม่จำเป็นจะต้องไปรอดอกเบี้ยปลายปีหรือไม่จำเป็นจะต้องรอดอกเบี้ยทุก 6 เดือนคุณละได้ดอกเบี้ยมาแล้วเอาดอกเบี้ยนั้นมากินมาใช้นะครับในขณะที่เงินต้นไม่หายไปไหนดีหรือเปล่าล่ะและถ้าเกิดฉุกเฉินคุณก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับเพื่อถอนบัญชีตัวนี้ออกมาหรือถอนเงินบางส่วนออกมาเพื่อใช้จ่ายได้นะครับอันนี้สะดวกรวดเร็วเพราะนั้นเขาถึงออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนอายุวัย 55 ปี เงื่อนไขเรามาดูเงื่อนไขกันเลยดีกว่านะครับ 1 เป็นบัญชีฝากประจำประเภทสมุดคู่ฝากระยะเวลาการฝาก 12 เดือนนะครับหรือ 24 เดือนนะครับตามแต่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน รับฝากเฉพาะบุคคลธรรมดาที่อยู่ในประเทศไทยอายุ 55 ปีบริบูรณ์นะครับเปิดได้ 1 คนต่อ 1 บัญชีนะครับประเภทบัญชีชื่อเดียวเท่านั้นนะครับไม่สามารถเปิดบัญชีคณะบุคคลหรือบัญชีร่วมได้จำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำ 5,000 บาทฝากสูงสุด 2 รายการเท่านั้นโดยแต่ละรายการฝากได้สูงสุด 1 ล้านบาทตลอดระยะเวลาการฝากนะครับหากครบ 2 รายการแล้วฝากนะครับไม่สามารถที่จะฝากเพิ่มได้โดยผู้ฝากสามารถเลือกระยะเวลาฝาก 12 เดือนหรือ 24 เดือนได้ธนาคารจะจ่ายอัตราดอกเบี้ยแบบรายเดือนโดยให้ลูกค้าต้องมีบัญชีออมทรัพย์หรือกระแสรายวัน กับธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับเพื่อใช้รองรับดอกเบี้ยบัญชีเข้าในกรณีผู้ฝากถอนเงินก่อนครบกำหนดผู้ฝากจะต้องถอนเต็มจำนวนของยอดเงินฝากแต่ละรายการธนาคารจะขอสงวนสิทธิ์นะครับไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยนะ คือถ้าเกิดฉุกเฉินจริงๆจำเป็นจะต้อง ถอนออกมาก่อนครบกำหนดนะครับ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดไม่ฉุกเฉินก็ปล่อยไว้นั่นแหละนะครับในกรณีผู้ฝากถอนเงินก่อนครบกำหนดโดยธนาคารได้ทำการจ่ายดอกเบี้ยรายเดือนให้แก่ผู้ฝากไปแล้วผู้ฝากยินยอมให้ธนาคารคืนดอกเบี้ยโดยทำการหักจากยอดเงินฝากของผู้ฝากได้ทันทีเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะทำการฝากต่ออัตโนมัติในบัญชีเดิมและระยะเวลาเดิมโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับตามที่ธนาคารกำหนดณปัจจุบันผู้ฝากยินยอมให้ธนาคารส่งข้อมูลผู้ฝากให้แก่กรมสรรพากรเพื่อใช้ในการพิจารณาในการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับเงินได้ดอกเบี้ยเงินฝากของผู้ฝากนะครับ ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามความเหมาะสมนะครับอย่างที่บอกว่าบัญชีนี้ตอบโจทย์กับคนที่ อายุ5 ปีแล้วก็มีเงินก้อนนะครับเอาสักล้านหนึ่งเนี่ยแหละนะครับฝากไว้นะครับแล้วก็ได้อัตราดอกเบี้ยมาคืออัตราดอกเบี้ยโดยภาพรวมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ให้คุณมาเยอะ อะไรขนาดนั้นหรอกแต่แน่นอนแหละรายเดือนคุณก็ได้รับอัตราดอกเบี้ย นะทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเอาอัตราดอกเบี้ยนั้นมาใช้นะครับถ้าคุณมีประกันสังคมหรือมีสวัสดิการอื่นๆนะครับที่เขาให้รายเดือนอยู่แล้วคุณก็เอาไปเสริมทบกับประกันสังคมได้นะครับก็ช่วยทำให้บางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องถอนเงินก้อน นั้นนะครับออกมาถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆ คือถ้าเกิดฉุกเฉินจริงๆเนี่ยแน่นอนแหละว่ามันจำเป็นจะต้องใช้เงินเนี่ยมันก็จะเป็นจะต้องถอนมาหรือบางคนมีเงินหลายก้อนก็จะแบ่งสัดส่วนนะครับก้อนนี้ฝาก กับตัวนี้ล้านหนึ่งนะครับที่เหลือก็เอาเก็บไว้กินอะไรเงี้ยคือเนื่องจาก ที่แนะนำให้ฝากบัญชีเงินฝากเนี่ยเพราะว่าความเสี่ยงมันต่ำกว่านะครับและด้วยมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะครับต่อให้เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ธนาคารจะล้มหรืออะไรเนี่ยนะครับยังไงมันก็อยู่ในวงเงินความคุ้มครองของเรานะครับก็คือดีกว่า เก็บไว้เฉยๆนะมันไม่ได้งอกเงยไปไหนนะครับแล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อการหลายๆอย่างเพราะนั้นการไป เซตไว้ในบัญชีเงินฝากก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งลองตัดสินใจดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรมาณที่นี้ด้วยโทรสอบถาม 021655555 นะครับได้นะลองดู ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพห้ามคลิกห้ามกรอกข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลยแล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งและให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่า ธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ